หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ลาดตระเวนเส้นทางนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่หนึ่ง บันทึกชุดล่าสังหารชุดนี้ความจริงเป็นชุดที่ต่อจากชุดศึกเข่าขอก่อนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกในการปฏิบัติการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบที่ตั้งค่ายผกคในเขตภูยอดญาติและภูขอในครั้งนั้นประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงชุดลาดตระเวนชุดเสือดำซึ่งมีเสือดำร้อยเอกทหารบกพาลูกชุดมาละลายจากจำนวน สี่สิบแปด นายเหลือคนที่ยังครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งชีวิตและร่างกายกลับไปเพียงแปดคนการช่วยเหลือกู้ชีวิตคนทั้งแปดให้รอดออกมาได้นั้นเป็นผลการปฏิบัติการของชุดดาวโดยการนำของดาวเหนือซึ่งมียศเพียงจ่าสิบเอก อย่างที่เคยพูดอยู่เรื่อยๆมานานแล้วว่าในสมรภูมิการรบนั้นทุกชั้นยศทุกคนมีสิทธิ์ตายเท่ากันหมดยุทธวิธีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ลึกซึ้งเกินกว่าตำราในโรงเรียนที่บรรดาเหล่านักรบของฝ่ายเราร่ำเรียนกันแต่คนอย่างดาวเหนือหรือพวกล่าสังหารเรียนรู้จากประสบการณ์ของจริงในการรบคืออุปกรณ์และสถานที่เรียนชีวิตที่รอดคือใบประกาศนียบัตรที่แสดงถึงความสำเร็จในการเรียนและที่แน่นอนชีวิตเลือดเนื้ออวัยวะของตนคืออัตราค่าสอนนอกจากนั้นขวัญกำลังใจไหวพริบปฏิภาณและมนุษยสัมพันธ์ยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอีกด้วย คนอย่างดาวเหนือน่าจะพบกับความสำเร็จในชีวิตราชการทหารตลอดชีวิตการเป็นนักล่าสังหารที่ไม่เคยสร้างความล้มเหลวในภารกิจเลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีของอาชีพล่าสังหารจ่าดาวเหนือยังคงเป็นจ่าดาวเหนือกระทั่งเลิกอาชีพล่าสังหารจ่าดาวเหนือก็ยังคงเป็นจ่าดาวเหนือที่ไม่มีใครรู้จักทั้งนี้และทั้งนั้นคนอย่างจ่าดาวเหนือเข้าใจดีว่าการที่คนเราจะเด่นจะดังหรือมีชื่อเสียงได้นั้นต้องมีองค์ประกอบสำคัญสามประการคือ หนึ่ง มีสถานการณ์เกิดขึ้น สอง มีโอกาสเข้าไปแก้ไขสถานการณ์นั้นและ สาม มีคนพูดถึงหรือสดุดดีซึ่งองค์ประกอบข้อที่สามนี้ดูจะเป็นข้อสำคัญที่สุดโดยเฉพาะสื่อหนังสือพิมพ์หากเขียนหรือลงข่าวใครคนนั้นเป็นต้องดังในสถานการณ์การรบทุกสมรภูมิหากสังเกตให้ดีจะเห็นได้ว่าในสมรภูมิเดียวกันสถานการณ์เหมือนกันมีการตายเหมือนกันเพียงแต่อาจจะต่างวาระกันเมื่อสื่อหนังสือพิมพ์พูดถึงใครคนนั้นจะดังไปเองขณะที่คนที่หนังสือพิมพ์ไม่ได้พูดถึงคนคนนั้นไม่มีโอกาสดังขึ้นมาได้เลยไอจะรอให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวกันสะดุดดีให้นั้นพวกนักรบรู้ดีว่าชาติหน้าตอนบ่ายๆนั่นแหละถึงจะดังเพราะเรื่องแบบนี้มันก็มีการเล่นพรรคเล่นพวกเหมือนกันไม่ต้องอะไรมากดูแต่พวกไปรบในเวียดนามก็ได้มีหน้าที่เอาขี้จากถังส้วมไปเผาเผาตลอดทั้งปียังได้เหรียญประดับเปลวระเบิดไม่ใช่อะไรก็พวกเดียวกันเอาชื่อใส่พ่วงท้ายบัญชีคนมีสิทธิ์ได้ก็แค่นั้นเอง คนอย่างจ่าดาวเหนือไม่เอาอะไรเพราะบอกแล้วจะไม่เรียกร้องสิทธิใดๆทั้งสิ้นให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เรียกร้องงานในครั้งนี้ก็เช่นกันภารกิจของเสือดำล้มเหลวกระทั่งดาวเหนือกับพวกมาช่วยไว้ได้แล้วดาวเหนือกับพวกก็ต้องดำเนินการภารกิจนั้นต่อไปอีกเพราะยังไม่บรรลุเป้าหมายของหน่วยเหนือ ในการพิสูจน์ทราบค่ายผกคในครั้งนี้นั้นพวกล่าสังหารเข้ามาพิสูจน์ทราบหลังจากที่ได้รับการร้องขอออกปฏิบัติงานแต่เพียงลำพังโดยไม่ขอขึ้นสมทบกับใครและไม่ต้องการให้ใครมาร่วมสมทบด้วยเพราะจะทำให้ขาดความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจและในความตกลงใจของเสนาธิการกองทัพภาคที่สองส่วนหน้าให้ชุดดาวเหนือกับชุดดาวเกตออกปฏิบัติการโดยแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นในการปฏิบัติการของดาวเหนือและดาวเกตก็คือรีบออกจากพื้นที่เนินมรณะแดนสังหารพวกเสือก่อนที่ชุดทหารราบที่เข้าเคลียร์พื้นที่จะออกไปเพราะเมื่อฝ่ายเราขนศพพวกเราออกหมดแล้วไอ้พวกผกคมันก็ต้องเข้ามาเก็บศพพวกมันบ้างเช่นกันเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกทหารราบพวกล่าสังหารไม่เกี่ยวเพราะแค่นี้พวกทหารราบก็ได้ความดีความชอบในฐานะผู้เข้ายึดพื้นที่ได้ไปหมดแล้วส่วนพวกล่าสังหารโดยเฉพาะดาวเหนือก็คงจะได้แต่หำกับรอยยิ้มเท่านั้นเอง การเดินทางของพวกล่าสังหารเริ่มขึ้นในบ่ายวันนั้นขณะที่การขนศพกำลังดำเนินการอย่างเร่งรีบเฮลิคอปเตอร์เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าขนกันจนเต็มลำต้องใช้หลายเที่ยวกว่าจะหมดพวกดาวเหนือตัดสู่เนินเขาสูงด้านหน้าในระยะประมาณสิบกิโลเมตรเช่นเดียวกับดาวเกตที่ตัดสู่เนินสูงทางด้านซ้ายในระยะสิบกิโลเมตรเช่นกันทั้งคู่ต่างต้องการที่จะไปให้ถึงจุดหมายภายในค่ำวันนั้นให้ได้แล้วทั้งคู่ก็จะห่างกันอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรหลังจากนั้นจึงจะแยกกันออกไปแล้วแต่ภูมิประเทศจะกำหนดโดยจะพบกันอีกครั้งบนยอดภูยอดยาหากชีวิตยังอยู่ ก่อนจะค่ำพวกของดาวเหนือเลือกได้ชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งฐานลอยแหล่งน้ำเริ่มเกิดปัญหาน้ำในกระติกคนละสองใบจึงมีไว้เพียงหุงข้าวกับดื่มกินเท่านั้นตลอดเวลาของค่ำคืนนั้นไม่ปรากฏวี่แววใดๆจากไอ้พวกผกคในพื้นที่นั้นเลย รุ่งเช้าทั้งชุดออกเดินทางต่อการออกจับเส้นทางของพวกผกคไม่ใช่การหาความสะดวกสบายให้กับการเดินทางแต่เป็นการหารายละเอียดของพื้นที่นอกจากนั้นสภาพเส้นทางยังสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณของพวกผกคได้อีกด้วยนั่นหมายความว่าเส้นทางนั้นอาจจะเป็นเส้นทางหลักของพวกมันในพื้นที่นั่นเอง ขบวนการเดินทางเป็นไปตามหลักยุทธวิธีทุกประการหลังจากจับเส้นทางร่วมกับพวกมันและทุกโอกาสที่อาจจะสวนทางเดินกับพวกมันได้และแล้วเฮ้ยหยุดก่อนเว้ยจ่ายุทธพงศ์ที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนหน้าให้เสียงเตือนแล้วล้วงเอากล้องสองตาออกมาจากเป้ ชิบหายแล้วพี่ จ่ายุทธพงศ์ด่าออกมาขณะที่กล้องสองตายังอยู่กับตาจ่าดาวเหนือไม่ได้หยุดแต่ทีแรกตามคำเตือนแต่กลับเดินเข้าหาจ่ายุทธพงศ์ต่อทันทีเขาเข้าไปยืนเคียงคู่อยู่กับจ่ายุทธพงศ์สายตามองไปทางที่กล้องส่องโดยไม่ได้ถามอะไรกว่าห้าสิบคนอาวุธครบกำลังมุ่งหน้ามาทางเราเอาไงดีพี่ซุ่มมันเลยไหม จ่ายุทธพงศ์ถามขึ้นจ่าดาวเหนือไม่ได้ตอบแต่กลับดึงกล้องมาจากคนพูดในขณะที่กำลังที่เหลือเมื่อได้ยินเสียงจ่ายุทธพงศ์ตั้งเหลียวซ้ายแลขวาไม่ใช่คิดหนีแต่มองหาจุดซุ่มเพื่อจะโจมตีมันหากดาวเหนือเอาด้วย จ่าดาวเหนือส่องกล้องมองไปทางหุบที่เตียนโล่งด้านล่างในระยะห่างเกือบกิโลเมตรไม่มีอาการกระตือรือร้นใดๆจากคนคนนั้น ไม่ต้องโจมตีมันปล่อยมันไปกูว่ามันต้องไปเอาศพพวกมันเมื่อวานเนี่ยเสียงของดาวเหนือราบเรียบแต่หนักแน่นสายตายังอยู่กับกล้องขยายหูได้ยินเสียงจ่ายุทธพงษ์แว่วมา เอางี้ดีกว่าพี่อีแบบเนี้ยผมว่าได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วเราค่อยหาทางหลบหลีกหลีกหนีทีหลังก็ได้ ดาวเหนือลดกล้องแล้วส่งคืนเจ้าของโดยไม่ได้มองหน้าได้แต่ยิ้มเรามองซ้ายมองขวาอย่างอารมณ์ดีและใจเย็น ถ้าเราเล่นในชุดเนี้ยมีหวังเราถูกมันล่าสุดขอบฟ้าแน่เหนื่อยเปล่าอย่าเป็นวีรบุรุษเลยพวกมันคงไปเอาศพพวกมันน่ะโดยคิดว่าพวกเราถอนตัวหมดแล้วแล้วพวกมันก็คงไม่รู้ว่ามีพวกเราอยู่ในพื้นที่อีกโถพี่ไหวนะพี่ จ่าดาวเหนือหันมายิ้มกับเพื่อนรุ่นน้องผู้เป็นรองหัวหน้าชุดที่ตลอดเวลาพิสมัยการปะทะมากที่สุด หยุด มึงอย่าบ้ามึงอย่าหลงภารกิจอย่าผิดเป้าหมายเขาให้เราหาข่าวผกคให้เราพิสูจน์ทราบที่ตั้งค่ายของมันไม่ใช่ให้เราโจมตีผกคถึงเราจะฆ่ามันได้หมดเราต้องสูญเสียแม้แต่เพียงคนเดียวกูจะเสียใจมากเลยนะเว้ยพวกมันกว่าห้าสิบเราแค่สิบสองเวลาเตรียมการน้อยอาวุธมีจำกัดคนที่รอดมันจะเอาพวกมันมาเพิ่มขยี้เราอีกและที่สำคัญที่สุดมันต้องรู้มีพวกเราอยู่ในพื้นที่จะทำให้เราเคลื่อนที่ลำบากพวกมันจะต้องจัดชุดออกค้นหาพวกเราพี่ว่าปล่อยมันดีกว่าพี่ว่านะเราอย่าหลงภารกิจอย่าผิดเป้าหมายทุกคนคงเข้าใจและที่สำคัญที่สุดพวกเราอย่าเป็นวีรบุรุษเลยการตายไม่ใช่ชัยชนะแท้จริงพวกเราอย่าลืม ตลอดระยะเวลาในการพูดประโยคอันยาวยืดจ่าดาวเหนือไม่ได้มองหน้าใครแต่กวาดสายตาไปรอบๆเพื่อหาที่สูงกว่าสำหรับการสังเกตการว่าแล้วก็สั่งการต่อ สามคนเข้าจุดนั้นจุดนั้นสองคนจุดนั้นสองจุดนั้นสามเหลืออีกสองยุดกลับไปเล็กลงข้างล่างสะกดรอยตามมันจนกว่าจะแน่ใจมันไปที่ไหนเอาระยะสะกดแค่สักห้าหกกิโลก็พออย่าไปทำอะไรพวกมันรู้ตัวนะเว้ยอย่าลืมภารกิจเป้าหมายเอาเริ่มได้ แล้วกำลังทั้งหมดต่างเข้าสู่จุดซุ่มตามคำสั่งของคนเป็นหัวหน้าชุดเครื่องสนามถูกปลดออกจากไหล่เพื่อให้ร่างกายเล็กลงในการให้รอดพ้นจากสายตาของพวกมันที่อาจจะเห็นได้ จ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กไม่ได้ทำอะไรให้ต้องสั่งการซ้ำอีกสาวเท้าก้าวลงเนินข้างล่างทันทีแล้วถอดเครื่องสนามซ่อนเหมือนกันก่อนจะลุกไปข้างหน้าอีกโดยไม่ประหวั่นพรั่นพรึงอันใดแม้ว่าทั้งสองคนรู้ดีว่าต้องถูกตัดขาดจากคณะไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการช่วยเหลือหรือถึงแม้ต้องตายคงไม่มีการเห็นใจก่อนสิ้นลมแต่ทั้งสองก็พร้อมและเต็มใจปฏิบัติ เสียงคนเดินเสียงพูดคุยดังแว่วมาให้ได้ยินแม้ไม่ดังมากนักแต่ก็พอที่ประสาทหูอย่างพวกล่าสังหารจะรับฟังได้สำเนียงอีสานและสำเนียงภาคกลางที่พวกมันใช้พูดกันพวกล่าสังหารซุ่มเงียบอยู่ข้างทางบนยอดเนินนั้นห่างจากเส้นทางมรณะเส้นนั้นประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรแล้วแต่จุด ภาพที่ปรากฏเหมือนกองคาราวานในป่าบางคนแบกลังไม้บางคนสะพายถุงย่ามเดินตามกันเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเครื่องแต่งกายมีทั้งชุดเขียวขี้ม้าชุดดำและชุดชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนกับที่บางคนใส่หมวกจ็อกกี้ติดดาวแดงและบางคนใส่หมวกที่หาซื้อมาจากท้องตลาดในเมืองในขณะที่บางคนก็ไม่ได้ใส่ สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์ก็คืออักษรย่อพคทบนหน้าอกเบื้องซ้ายเหนือกระเป๋าของคนที่แต่งเครื่องแบบ อาวุธในมือของแต่ละคนสารพัดชนิดที่จะมีได้ตั้งแต่ อากา เซกาเซ เอ็ม สิบหก เอช เค สามสิบสาม คาบิน ไรเฟิล เอ็ม หนึ่ง แม้แต่ลูกซอง ทั้งนี้แล้วแต่ใครจะจัดหามาได้เองหรือได้รับแจกตามลำดับความสำคัญของแต่ละบุคคล ระเบิดมือสังหารทั้งแบบของอเมริกันและแบบของจีนแดงและรัสเซียคาดอยู่ตามเอวคู่กับสายกระสุนแต่ละคน รองเท้าผ้าใบกับรองเท้าแตะยางรถยนต์ทำให้การเดินทางของพวกมันแต่ละคนดูคล่องแคล่วกว่าพวกล่าสังหารที่ใช้รองเท้าเดินป่า อาการของการเดินทางพวกมันนั้นแต่ละคนดูรีบเร่งพอสมควรคงจะรู้ดีว่าภารกิจกำลังคอยอยู่ข้างหน้าโดยระยะทางที่เหลือกว่าสิบกิโลเมตรพวกมันจึงคิดว่าคงยังปลอดภัยอยู่จึงไม่สู้จะระวังอันใดนักพวกมันหารู้ไหมว่าข้างทางที่มันเดินผ่านไปนั้นคือเงามัจจุราชที่จ้องคอยเด็ดชีวิตมันทั้งสิ้น พวกล่าสังหารมองดูการเดินทางผ่านไปของพวกมันอย่างใจเย็นไม่มีอาการสะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้นต่างคนต่างเข้าใจดีว่าสภาพของศัตรูแบบนี้ฝ่ายตนไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้เลยกำลังของพวกมันกระจายยาวเกินไปพื้นที่ภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยโดยเฉพาะพื้นที่สังหารไม่มีจึงเป็นอันว่าดวงของพวกมันยังดีอยู่ เวลาผ่านไปนานพอสมควรหลังจากไอ้พวกผักกาดเค็มผ่านไปแล้วทั้งขบวนพวกล่าสังหารไม่ได้ออกจากที่ซุ่มแต่ยังคงหมอบอยู่ณที่เดิมทั้งนี้เพราะรู้ดีว่าถึงลุกออกมาก็ไม่มีอะไรจะต้องทำตอนนี้งานทั้งหมดเป็นงานของจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็ก หลังจากตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีพวกผักกาดเค็มเคลื่อนที่ผ่านมาอีกพวกล่าสังหารจึงทำการดัดแปลงที่ตั้งและตั้งหน้าตั้งตารอคอยตั้งแต่ช่วงสายจนค่ำซึ่งคาดว่าจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กคงจะกลับมาแต่มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเพราะทั้งสองคนกลับมารายงานผลเอาในเย็นวันรุ่งขึ้น ในระหว่างการรอคอยแม้ว่าจ่าดาวเหนือจะใจเย็นและเชื่อมือสองคนนั้นมากเพียงใดก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้กระทั่งพบหน้ากับพวกที่คอยจึงรู้ว่าความเหนื่อยยากของจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กคือการหิวข้าวนั่นเอง หลังจากพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ผ่านไปประมาณห้าร้อยเมตรจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กเริ่มออกเดินทันทีด้วยการลัดเลาะไปตามแนวป่าทางตอนใดต้องขึ้นเนินทั้งสองจึงจะเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทันการตรวจการจากที่สูงเพื่อให้เห็นแนวทางการเคลื่อนที่ของพวกมันจนบางครั้งต้องปล่อยระยะห่างออกไปไกลเกินกว่า หนึ่งพัน เมตรเพราะพื้นที่โล่งเหมือนกับที่บางครั้งต้องจัดระยะสะกดรอยให้ใกล้เพียง สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเพราะเป็นป่าทึบไอ้พวกผกคมันไม่มีการหยุดพักเดินระหว่างทางกันเลยห่วงความเร็วในการเดินก็ไม่ได้ลดลงหรือเร่งรีบนั่นคือธาตุแท้ของมันการเดินทางโดยเท้าเป็นสิ่งที่พวกมันกระทำอยู่เป็นกิจวัตรทั้งจ่ายุทธพงศ์ทั้งไอ้เล็กไม่ได้ย่อท้อการสะกดรอยกระทำอย่างต่อเนื่องตลอดเส้นทางตราบใดที่พวกนั้นยังไม่มีโอกาสระแคะระคายเมื่อเหนื่อยไม่ยอมเหนื่อยไม่ยอมพักพรานสะกดรอยไหนเลยจะยอมเหนื่อยยอมพักได้ เวลาถึงจะผ่านไปในระยะกว่า ห้าหก กิโลเมตรตามคำสั่งของดาวเหนือทั้งสองคนก็เข้าใจดีแต่เมื่อภารกิจกำลังคืบหน้าเลยต้องขืนใจขัดคำสั่งมองเห็นอยู่ทนโทษแล้วว่าพวกมันกำลังจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิที่ปราศจากการสู้รบแต่เต็มไปด้วยซากศพของพรรคพวกมันมันจะไปทำอะไรกันเป็นเรื่องที่น่ารู้พอสมควรกระทั่งค่ำเมื่อเหลือระยะประมาณห้าร้อยเมตรจะถึงที่หมายคือเนินมรณะแห่งนั้นพวกผกคหยุดตั้งฐานลอยโดยกระจายกำลังออกไปเหมือนจะรู้ว่าถึงเข้าไปก็คงทำอะไรไม่ได้คนสะกดรอยพยายามเล็ดลอดเข้าเกาะฐานของมันจนระยะได้ยินเสียงมันพูดคุยกันจนทราบได้ว่าพวกมันส่งคนจำนวนสี่คนเล็ดลอดไปสังเกตการณ์ที่เนินมรณะนั้นเหตุการณ์การเคลื่อนไหวของพวกมันไม่มีอะไรผิดปกตินักตลอดทั้งคืนจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กแอบถอนตัวออกมาเมื่อตอนเกือบตีห้าในระยะ สามถึงสี่ร้อย เมตร ก่อนแสงอาทิตย์ขึ้นการสะกดรอยได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งไอ้พวกผกคกระจายกำลังเป็นสองพวกเข้าทางซ้ายและขวาการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายกระทำแบบหน้ากระดานแถวเดียวเกือบเป็นการโอบล้อมที่หมายการรุกคืบหน้าเป็นไปอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวังจ่ายุทธพงศ์กับไอ้เล็กมองเห็นได้อย่างถนัดชัดเจนและเข้าใจถึงยุทธวิธีการเข้าสู่เป้าหมายของไอ้พวกผกคได้เป็นอย่างดีบางครั้งก็อดทึ่งในความคล่องแคล่วปราดเปรียวของพวกมันไม่ได้แต่บางทีก็อดขำในความไม่เอาไหนของบางคนจนแทบกลั้นหัวเราะไม่อยู่อันเป็นธรรมดาอยู่เองที่ต้องมีทั้งคนเก่งและคนโม้เก่งในพวกเดียวกัน ก่อนสายของวันนั้นกลุ่มพวกผกคทั้งหมดก็เข้าถึงสันเนินรอบๆหุบนั้นกำลังที่เป็นส่วนล่วงหน้าได้กลับเข้ามารายงานถึงสภาพภายในแก่หัวหน้าของมันกระทั่งเริ่มแน่ใจแล้วว่าไม่มีกำลังฝ่ายทหารหลงเหลืออยู่กำลังทั้งหมดจึงลุกเคลื่อนลงสู่ก้นหุบทันทีโดยเข้าถึงลังปืนปรสที่ดาวเหนือเคยใช้ถล่มพวกมันเป็นจุดแรกปลอกกระสุนเปล่าถูกเก็บขึ้นมาดูแล้วโยนทิ้งอย่างไร้ความหมายศพสี่ศพของพวกมันถูกลากออกมารวมกันพวกมันหลายคนยืนนิ่งมองศพเหล่านั้นขณะที่ สามสี่ คนกำลังเร่งขุดหลุมเพื่อจะใช้ฝังร่างพวกมัน การสูญเสียพรรคพวกไม่ว่าจะเป็นพวกมันหรือพวกเราย่อมสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่คนที่ยังอยู่เป็นธรรมดาดังนั้นจึงเป็นของธรรมดาที่พวกผกคจะยืนไว้อาลัยให้กับพวกของมันและแน่นอนเมื่อมีการฆ่าการตายมันก็ต้องมีการแก้แค้นกันต่อไป